ที่เราจะเล่นน้ำตกกันนะครับก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับมันเล่นไม่ได้เลยครับเพราะว่าก่อน ก็เกาะนี้ก็เหมือนเกาะเกาะที่มาชมวิวในทะเลนะครับแล้วก็เกาะนี้มีคนอยู่นะครับมีคนพักอาศัยอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็เหมือนกับชาวบ้านที่นี่ก็มาพักพักอาศัยอยู่ที่นี่ โอเคครับขอกินอาหารเช้าก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเดินทางนะครับผมสั่งเป็น เนสกาแฟ อ่า เนสกาแฟนะครับแล้วก็ปันหมี่ก็คืออาหารพื้นเมืองของมาเลเซียคนจีนเขาจะสั่งกันนะครับเขามีแบบว่าหมี่แห้งก็คือคล้ายๆหมี่แห้งแล้วก็เขาก็มีให้น้ำซุปอีกอ่ามีเส้นก็จะจะเป็นประมาณนี้นะครับก็เหมือนอ่าผัดหมี่บ้านเรานะครับก็คือหมี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านเราอย่างนั้นก็คล้ายๆกันแล้วก็ให้ไข่ดาวมามันมันหนึ่งฟองแล้วก็อีกน้ำน้ำซุปอีกก็ผมขอกินก่อนนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเราก็กินข้าวเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราก็ไปเล่นน้ำตกกันเลยครับไปเลยวู้ฮู้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่เราจะเล่นน้ำตกกันนะครับ ก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันเล่นไม่ได้เลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันฝนตกแรงมาก สองสาม เดือนที่แล้ว ก็คือภูเขาในบนนะครับ ก็คือดินทรายแล้วก็ก้อนหินต่างๆ ก็ถล่มลงมา ก็คือแย่มากๆเลย ก็อย่างทุกอย่างที่ทุกคนเห็นนะ ก็คือมันอยู่ข้างบนแล้วก็ถล่มลงมาถึงข้างล่าง คือแย่มากๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือก็พลาดไปนะครับอ่าทีนี้ก็เราไปหาที่ท่องเที่ยวที่อื่นก่อนก็ดูว่ามีที่ไหนบ้างก็ไปดูกันเลยครับ รับชมกันต่อไปครับผมโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ท่าเรือกันนะครับ เอ่อเราจะไปเกาะกันนะครับวันนี้ก็คือไปสองเกาะครับอยู่ที่มาเลเซียก็คือเกาะ Pulau BIdan แล้วก็เกาะ Pulau songsong นะครับ ก็คืออ่าเขาจะพาเราไปที่สองเกาะนี้ก็คือ อ่าไปรับชมกันนะครับวิวในมาเลเซียเกาะในมาเลเซียมันจะสวยมากกว่าอยู่ที่ไทยหรือเปล่าครับ ก็ไปรับชมกันนะครับ โอเคนะครับลืมบอกนะครับก็คือสองเกาะนี้มันอยู่ใกล้กันนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาทีก็จะถึง สอง เกาะนี้นะครับ ก็คือเรา สาม คนก็คือเหมาเรือลำดึงกันแล้วครับ ก็คือถ้าเป็นอ่าปกตินะครับก็คือต้อง สิบ คนขึ้นไปถึงได้อ่าเหมาเรือได้นะครับ ก็คือประมาณ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทมาเลเซียนะครับ ก็คือเรา สาม คนเราขอขอเขาลดนะครับ ก็คือเหลือแค่ สามร้อย บาท ก็คือ สามร้อย มาเลเซียนะครับ เราจะไป สอง เกาะนี้ไปชมวิวกันนะครับ ก็เราไปรับชมกันนะครับ
A few moments later.
โอเคครับเราก็ถึงเกาะ BIdan แล้วนะครับก็คือเกาะนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือน้ำใสๆธรรมดาทั่วไป แล้วก็ ไปลงไปถ่ายรูปเล่นๆนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็เกาะนี้ก็เหมือนเกาะเกาะที่มาชมวิวในทะเลนะครับแล้วก็เกาะนี้มีคนอยู่นะครับก็เขาจะมามีมีคนพักอาศัยอยู่ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็เหมือนกับชาวบ้านที่นี่ก็มาพักพักอาศัยอยู่ที่นี่แล้วก็เหมือนกับนักท่องเที่ยวก็มา แคมปิ้งอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับก็คือมันแคมปิ้งอยู่ในเกาะได้ก็คือมีบริการอาหารอะไรต่างๆนานา ก็ ทุกคนอยากจะมาก็ลองมาได้นะครับ ก็สำหรับผมก็ ก็โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ ชมวิวไป เรื่อยๆนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงเกาะที่สองแล้วนะครับก็คือเกาะอ่า Pulau songsong นะครับก็คือเกาะนี้สำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งแล้วก็ชอบแบบว่าอยู่ในเกาะนะครับก็คือเราสามารถแคมปิ้งที่ตรงนี้ได้ก็คือมีที่ให้ให้วางแคมป์นะครับก็คือให้วางเต็นท์อยู่ตรงนี้ได้นะครับก็คือบรรยากาศก็คือริมทะเลแบบริมทะเลจริงๆนะครับไม่ใช่แบบเก๊ๆนะครับไม่มีเก๊นะครับทุยก็คือริมทะเลจริงๆนี่นี่แหละครับก็ feeling ก็คือดีนะครับก็คือบรรยากาศก็ดีก็คือคนก็เยอะนะครับก็มีคนก็เหมาเรือมาตรงนี้ก็คือดูบรรยากาศก็คืออยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งคืนสองคืนก็แล้วแต่ที่คุณอยากจะอยู่นะครับก็สามารถเล่นน้ำได้ที่ตรงนั้นแล้วก็สามารถดำน้ำดูปะการังได้เหมือนกันนะครับก็คืออ่าตามใจของเราเลยที่อยากเราอยากจะทำอะไรก็ได้ ก็คุณสามารถ request ได้นะครับ คุณอยากจะ ดำน้ำดูปะการังหรือทำอะไรกิจกรรมแบบว่าไปเกาะต่างๆ ก็สามารถ request ได้นะครับ คุณสามารถขอแล้วก็ ให้เขาพาไปนะครับ ก็คือสำหรับผมผมแค่มาแค่สองเกาะนี้นะครับ ก็คือ Pulau BIdan แล้วก็ Pulau songsong ก็สองเกาะนี้นะครับ ก็สักวันหนึ่งผมคิดว่าผมจะจะมาอ่าแคมปิ้งอยู่ที่เกาะแห่งนี้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบดูคลิปของผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อี พี นี้ก็คือ อี พี แรกนะครับ ก็ก็มี อี พี ต่อๆไปนะครับ ถ้าใครชอบวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปแรกของผมนะครับ ถ้าผมพูดจาวาจาอะไรไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ผมพูดอะไรไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่คนไทยนะครับ ผมเป็นคนมาเลเซียนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย
No, I can't see straight when I'm falling down. Lost in the love hangover. Every day you've been sticking around. Wishing that I could hold ya, but I'm thinking you'd turn me down. Long night, cold sweat, I'm shaking.